ครับสวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านครับผมก็มา จะเจอกับช่องตุ้ยตำหากิน Channel ครับผมคลิปนี้ครับก็มา ล่าปลาช่อนอ่างบันไดมาเช่นเคยครับ หมายบอมีไปครับผม นี้จะผมจะลงมาเช็ค ตรงนี้ก่อนครับตรงมุมอ่างก่อนครับ ครับผม วันนี้ก็ตีห้า ครับวันนี้ก็ หน้าร้อนครับค่อนข้างอาจจะ เช้าไว้หน่อยครับผม ครับก็รับชมนะครับผม เมื่อวานฝนฝนตกหนักครับ มีปลาจะกัดดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับผม ผมใช้กบยางทวินครับ จะมีตัวหรือเปล่านะนะ วันนี้ไม่ไม่ได้ไปไกลครับไปหาเลาะบ้านครับผม โอ้โห กัดผิดอีกแล้วครับ กันครับ กัดแล้วครับผม กัดแล้วครับนะนะ กัดเสร็จแล้วนะนะ เคาะ นี่ครับผม เอาจนได้ครับผม แต้มเช้าครับ ครับผม โอ้ครับผมนี่ครับ ผมตีไปย้ำๆจุดนั้นครับผมเห็นมันแรกเห็นมันตามกัด ทีนึงนะครับผมผมสงสัยแล้วก็วัดก็ไม่ติดอ่ะผมก็ตีไปย้ำๆครับ เต็มปากเลยครับผม กบยางเจ็ดวันครับ อ่าหลอดแห้ว มีโอกาสตั้งหลายตัวครับผม ครับครีมใหม่ครับ ครับผมช่วงเช้าครับผม โบ ก็ ตรงเช้าอ่ะมีสิทธิ์ได้หลายตัวครับผมผม วัดเบาครับบางทีมันกัดผิดกัดถูกมากครับผมโอเคครับสุดยอดครับ ครับผม เราต้องส่งลงคอ กัดครับนะ กัดแล้วครับผม โอ้โหหลุด โอ้ กัดไม่เปิดครับ ครับสองแต้มครับก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้ ถ่ายครับผมเพราะว่ากำลังชาร์จแบตอยู่ครับผม นะครับ สองแต้มครับกบยางเจนวันครับผมนะครับ ผมเห็นมันกัด ลูกปลาสองรอบครับผมผมตีไปสามฝีไม้ครับผม ครับ ตีแบบย้ำๆครับผม นะครับ ผมตีบริเวณนี้นะครับผมเห็นกัดลูกปลาครับ โอเคครับผมรอรับชมตัวต่อไปครับ อือหือ เนาะ เสียดายครับกัดผิดครับ โอ้ กัดผิดครับเมื่อกี้ครับผมมันกระโดดกัดสองรอบครับ กัดไม่โดน เสียดายมากเลยครับผมนะนะ